ยิ้ม
บ่อยเอาให้ถูก
บ่อยๆ ยิ้มบ่อยๆ พูดเพราะเพราะอย่าทะเลาะกับใคร
เสียงปรบมือให้แฟนเพลงต้นข้าวหน่อยจำแม่นมากนะคะ แต่ด้านหลังหนูคิดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ที่ อาจจะต้องเพิ่งเคยได้ยินแน่ๆเลยเพราะว่านั่งยิ้มกัน จ้าเลย <laughs> ยิ้มหวานมาก ไม่ได้พูดนะคะแสดงว่าเพิ่งเคยนะคะต้องไปเขาเรียกว่าไงคะค้นหาดูนะคะเพราะว่าเป็นแฟนต้นข้าวเนี่ยมันต้องมีสโลแกนนะคะประจำ <laughs> ค่ะ ตู้เพลงมาแล้วเหรอคะ
มาแล้วมาแล้ว
อยากฟังเพลงอะไรคะ แหล่แพ้ท้องเมื่อกี้มีแม่ขอมาด้วยคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูร้องให้สักสองท่อนได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวให้อาจารย์เขาตามหนูนะคะ
อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยามเมื่อแม่ แก่ แพ้ท้องอยากกินดิน โซ่พอง และส้ม หนูไปต่อไม่เป็นเลยค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวหนูขึ้นใหม่ ยามเมื่อแม่ แก่ แพ้ท้องอยากกินดิน โซ่พองและส้มมะขามมาเฟืองลูกใหญ่ มาไฟลูกงามลูกอินละตะพาลาม มาปรางหัวปลี อยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครไทยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนท์ บุรีอยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินรางสาดเมืองอุตรดิตถ์ที่หวานสนิท ว่าลองกอง อยากกินมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองของลูกช่วยร้องหน่อย แม่อยากร้องเป็นไหมคะ มังคุดชมพู แม่อยากกินปู มาทำมาทอดมันเลยอยากกินหมูแดง เลยสองท่อนแล้วนะหนูอะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ ประมาณนี้นะคะยังร้องไม่จบสักทีนะคะเพลงนี้เพราะว่าอยากกินเยอะมากแม่อยากกินเยอะเกินไปนะคะก็เลยยังซ้อมไม่จบ สีกาสั่งหน้าของพี่ยิปซีเหรอคะ ของพี่ยิปซี ของ มันมีสองเวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันแรกเลย โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อน จะจากไป ถึงข้าวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบเอา ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวร้องอีกหลายๆเพลงเลยนะคะเพลงสดร้องตู้เพลงอีกหลายๆเพลงเลยแล้วเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะหนูก็ไปสวัสดีคุณปู่มานิตนะคะ คุณปู่ขาช่วยหนูด้วยค่ะ 4S นะคะไทยแลนด์ขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสหนูนะคะวันนี้แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านเลยนะคะขอบคุณพี่แจ็คธนพลด้วย
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักร้องทุกคนเลยจ้า แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลยนะคะผิดพลาดประการใดหนูขออภัยด้วยนะคะ วันนี้หนูขออนุญาตลาก่อนค่ะพี่แจ็ค
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวหนูมีงานต่อที่บ่อพลอย
เดี๋ยวเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวก็มาเจอกันอีก
ใช่ วันนี้มารำกันเนี่ยอะไรนะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับ
ใช่อยากเจอพี่แจ็คอีกนะคะจะได้มีโอกาสได้ร้องเพลงคนแบกรักด้วยกันอีก
งานหน้านะครับ นี่
ค่ะวันนี้หนูขออนุญาตกราบลาและเดี๋ยวมารำวงกันต่อนะคะ
ครับ
ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้น้องต้นข้าวนะครับ
ครับ
นี่
ก็เมื่อกี้น้องต้นข้าวบอกว่าถ้าอยากจะให้ต้นข้าวกับพี่แจ็คได้
เห็นไหมนี่เป็น
featuring กันบอกว่าก็จ้างไปทั้งสองคน ขอโทษนะครับ
<laughs>
จ้างทั้งวงจะดีกว่า
ครับ
0819297171 จำไว้นะจ๊ะ
โอเคช่วงนี้ ขอกราบเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านขึ้นมาบนฟลอร์รำวงเลย เราจะเริ่มต้นรำวง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับแฟนครับเอาพี่แจ็ครับรางวัลก่อน
ฮะ
แฟนคลับน้อง
ขอบคุณครับ
ต้นข้าวบอกว่าแหมให้รางวัลคนเดียวไม่ได้ต้องให้สองคน
ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณครับ
พี่น้องไม่ต้องรีบกลับนะครับเดี๋ยวเราอยู่สนุกกันจนเที่ยงคืนเลย
ใช่
นะฮะ FC พี่แจ็คขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะครับ
ขอบคุณนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยให้กำลังใจพี่ออส 4S ศิลปินในค่าย 4S Thailand นะครับได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อรำวงชาวบ้าน และนี่อีกหนึ่งศิลปินที่ไปไหนมาไหนก็ได้รับความนิยมนะด้วยรอยยิ้มอันมีเสน่ห์เสียงร้องที่เป็นอัตลักษณ์จนได้รับฉายาว่าเจ้าชายรำวง พร้อมแล้วสนุกกันต่อกับพี่แจ็คธนพลครับผม
กราบเรียนเชิญมิตรรักแฟนเพลงนะครับขึ้นสู่ฟลอร์รำวงเลยร่วมสนุกด้วยกันกับพวก 4S Combo ครับ รอยยิ้มหวานๆหวานๆเสียงปรบมือต้อนรับ